ชัดๆเลยทีเนี้ย
ชัดนะ
Hello Hello โอ้ยผมอะไรอ่ะ สวัสดีครับ ลองของเล่นใหม่ ต่อไปนี้ไม่ต้องถือแล้ว
ไม่ต้องวางวางขา
ไม่ต้องวางวางขา <laughs> ต่อไปนี้ไม่ต้องวางที่เอ่อวางขาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่สอง แอร์ด้านนอก ออกทางขวา
จริงไหม
สองทางด่วนเลย
เนี่ย พอดีเพิ่งลงเครื่องนะครับ เพิ่งลงเครื่องมา
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
จากเชียงใหม่แล้วก็ ขึ้นรถมาพี่เอกก็เจอก็เลยจัดของเล่นมาให้ใหม่อะครับ ก็เลยแบบว่าลองซะหน่อย ฮะ
ฮะ มีฮะ
เอ๊ะมีของเล่นใหม่แล้ว วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ได้นี่หมอน เอาไว้นั่งในรถมา จะได้ไม่ปวดหลังเพราะว่ามีอายุเยอะแล้ว
กินอีกแล้วเหรอ
มี Krispy Kreme โอมอยู่ไหนแล้วพี่
มาละมาละ
โอมสวัสดี
ไม่สักทางไหนอะ
บาย พี่ซัมนั่งหน้าเหรอ มันแคบนะ
นั่งได้เก็บแล้ว
บายบายสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ไปก่อนนะ เดินทางปลอดภัย
เรา
อ๋อ
เราเดินทาง
เราเหรอ
เราเราต้องเป็นคนเดินทาง
เรา
มันมันแคบหรือเปล่าพี่ซัมข้างหน้า
ได้เคลียร์แล้ว
อืมนั่งได้เก็บแล้ว
อ่า บาย มุ่งหน้าไป จังหวัด สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีแล้วก็ไปมาแล้ว กี่ครั้ง
หนึ่ง
ร้านไหนร้านอะไรชบา
แล้วก็ไปมาแล้วหลายครั้งนะครับ
เคยไปกินแล้ว
แต่เราก็อยากไปอีกตลอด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 ครับ โอ้ที่ติดนี่ดีมากเลยอะ ไฮโซสุดๆทุกคนครับ รัด belt แล้วนะครับ เอ๊ ผมรัด belt ด้วยนะ แต่ไม่ปลอดภัยอะ ถือว่าเมื่อเช้าเนี่ยตื่นสายนะครับ เรียกว่าตื่นบ่ายก็ได้ อ่ะแหวกให้ครึ่งนึงแล้วกันครับ
นั่นได้ปะ โอเคอยู่นะ
ฮึบ
แบบปลา
งี้ ฮึบ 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 ดีขึ้นไหม เตรียมตัวนอน เอ๊ะ สบายเลย อ่าเดี๋ยว โอมสบายดีนะ
สบายดีครับ
สถานีต่อไป กี่ชั่วโมงครับพี่เอ๊ะ
ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ของเต็มยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้
ยังไม่รู้
โอ้ยโอ้ยมีความสั่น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  โอ้ยเฮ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 ้ย
แผ่นดินไหว
สั่นสั่นแผ่นดินไหว ไหนผมช่วยแกะนี้หน่อยดิครับ เป็นแฟนเอามาฝากเป็นแบบเบาะรองนั่งให้แบบนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ย
เบบี้ซีท
Baby seat โตแล้ว ไหนไหนไหน ใช้ยังไงอ่ะ
บอกดูบอก
ลองละ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน อ๋อต้องเอาอันนี้ออกก่อน
นะ ต้องกดกด
ต้องกด กดอันนี้
กดแล้วก็เดินขึ้น
กดแล้วก็ดึงขึ้น
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอนใช่ ไม่ครอบไปไม่ได้
อ่ะนี่เลย ยัดไปยัดดึงเข้าไป เงี้ย เสร็จปุ๊บ แค่นี้
แค่นั้นนะครับ
มันเป็นเบาะลมเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นนาโนครับข้างใน
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วไงอ่ะ
เขาเขียนว่า
น่าจะต้องเป่า
ต้องเป่าลมเหรอ
ต้องเป่าลมปะ
อืมต้องเอาลง
เขาบอกเหรอ
มันน่าจะต้องมี มันเป็นเหมือนเบาะลม
เป่าตรงไหนอ่ะ
วิธีการใช้นม
อ่านดิอ่านอ่าน
อ่านสาธิตสิ นม
มันมีแค่เนี้ย
นมอ่าน
หรือว่าแค่นี้ก็สบายแล้วอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวลองให้ดู
สบายขึ้นเยอะ
ก็โอเคนะ
โอเคนะ
อ๋อมันมีลมอยู่แล้วไม่ต้องเป่า
อ๋อ สอดปลายด้านล่าง
ขอบคุณนะครับ
ใช้สอดปลายด้านล่างด้วย
ฮะ
ถอดไป ถอด
มันไม่ถึง
อ่ะ
สอดไปด้านล่างตรงไหน
สอดปลายด้านล่างเข้ากับช่องระหว่างพนักพิงกับที่นั่งจนแน่นตึง
มันได้แค่นี้
เพราะว่านี่มันยังเหลืออยู่นะดึงไปได้อีกนะ
เดี๋ยวไม่อยาก อ๋อสอดไปตรงนี้ป่ะ
เออ
แต่พี่ก็พี่ก็ดึงมาให้อีก
อันเนี้ยดึงได้อีกนะสุดละ สุดละ แล้ว ได้อย่างนั้นใส่ ติดจังเลย
อ่ะ
นะครับ
ไปเอากันครับ
เยอะมาก ตรงนี้ มีตัวเล็ก มีแฟนดีนะ
เออมันก็ยุบยวบอ่ะ มัน
นวด
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดีไหม ดีมาก
ยังไม่คุ้น
มันไม่คุ้น
Jump in the Cadillac girls about on it. You deserve it, baby, you deserve it all. Okay.
มีเสียงตอบรับ
สบายไง
นึกว่าอดนอนมาสามสี่วัน
หลับเลย อดนอนมามากเลยครับ ไปเจียงไฮ้นี่ อือหือเลยครับ เพิ่งได้กินไส้อั่ววันสุดท้าย ก่อนขึ้นเครื่อง อืม นอกจากนั้น
โอ้ my god รถติด
ไปไหนกันไปสุพรรณกันเหรอ
อ๋อ ทุกคนไปสุพรรณ วันนี้วันอะไรอะครับ
วันศุกร์ครับ
โอ้
อ๋อวันศุกร์รถติดนี่
รถติด ใช่วันศุกร์รถติด
เห็นทรงผมสั้น
งอ กล้าแซวเหรอพี่บอก
กูโดนต่อย
เดี๋ยวโดนต่อยนะ อ่ะพี่ป่องบอกพี่เอซิมีอะไรลกอีก
ไหนไม่มีแล้วข้างหลังเขาก็เก็บแล้ว
ตกมาก
สะอาดมากฝุ่นไม่มีไม่มีฝุ่น
ฝุ่นมีไหมเนี่ยฝุ่น
รถโอ้ยไอขึ้นมาทันที
ฝุ่นเยอะรถคันนี้
เดี๋ยวรอไปสปารถกันนะ
อ๋อมันมาจากตุ๊กตาแน่ๆเลย
เอาลงก็ได้นี่
หืม
เอาลงก็ได้
นึกไปนั่งรถที่เชียงใหม่เอาผาดสบายมากเลยเห็นหรือยัง
เอาผ่านอีกแล้ว
เอาผ่านเจ็บตรงเอาผ่าน
เจ็บตรงเอาผาดไหม
นี่เดี๋ยวเขาเจาะรูเปิดประทุนให้
ไปนี่เลยปะ
ห้าโมง
ครับผม
โทรศัพท์ไปไหน
โทรศัพท์เหรอครับ
โทรศัพท์ฉันยาว
โอ้ยสัญญาณดีมากเลยอ่ะ
ใช้อะไรนะใช้อะไรนะ
เนอะ ใช้ เอ ไอ เอส สิ
แพ็กเกจอะไร
Full Premiere Full เอช ดี ทุกคนจะไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรที่แบบกระตุกอีกต่อไป
มันดียังไงเหรอแพ็กเกจ
แพ็กเกจนี้เหรอครับ ก็คือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่เป็น เอ ไอ เอส Play อยู่แล้วเนี่ย ก็จริงๆก็ดูได้อยู่แล้วนะพี่ปอง แต่ว่าถ้าเกิดมันจะให้แบบว่า
อืม
เอาแบบเร็วอ่ะ คือดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่ต้องเสียเวลาโหลดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ก็ต้องสมัคร Premiere Full เอช ดี
สมัครยากไหม
สมัครไม่ยากก็โทรไปดิ call center โทรไป สมัครนิดเดียวนะครับ เน็ตแรงแล้วก็จะได้ดูไลฟ์แบบ
นี่มันรายการโกช้อปปิ้งว่าครับ
ครับ เออ ขายของดีกว่า วันนี้มีอะไรมาขาย
นี่ไงเครื่องพ่นหน้าเนี่ย
ตอนนี้มีมีเรือนนี่ยัง เรือนบอดี้การ์ด น่าจะมีแล้วแหละ
นี่นะอ่ะ ส่งไปให้คริสต์มาสให้ดู ดูทรงผม
มาดูทรงผม
ใคร
ดูทรงผมของเขา ทาง ดูทรงผมของเขา อือหือ
กล้ามแขน
ดูกล้ามแขนเลย อืม อ่ะแล้วดูคนของเราอีกคนหนึ่ง
แห้งมาเชียว
ดูคนของเราไหม วันนี้ไม่เซ็ตผมเลยนะ
ไม่เสร็จ
ทำไม
เก็บรถ
เก็บรถก็เซ็ตได้
โอ้โหเหงื่อแตกพลั่กเลย
ฮะ
เก็บรถเหงื่อแตกพลั่กเลยกลางแดด
อืม แล้วต้องเก็บกลางวันเหรอ
ตรงกลางถ้าเกิดไปเกิดกลางคืนปุ๊บเปิดประตูปุ๊บยุงกัดผลิตมันเป็นผลไม่ดีครับยุงจะเข้ารถครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวต้องเก็บกลางวันกลางแดดสงสารไหม
เอาที่จ้า See you at สุพรรณ
อ่ะ เดี๋ยวเราก็ประมาณนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป นอน นอนแหละ อ่ะตอบคำถามบ้างดีกว่า นุชว่าเฮียต้องขายแล้วจะช่วยอะไรต้องขายครับต้องเยอะคืออะไรครับ มีอันนี้นะครับเป็นแบบว่า
ฮะ
ถ้าเกิด
ลิมูซีน
ที่เวลาเรา
โรลส์รอยซ์ลิมูซีน
แบบเหนื่อย
ในตัวแปดชิ้นเลย
เราก็จะ ใช้มัน
สิบล้านไม่อยู่นะ ชนตรงเลยนะ ในหูห้ามสองไทย โอ้ตาย มอไซค์ตาย เอาแต่สอบมันก็ดีใจตรงนี้
ขอให้หายป่วยนะครับ นมป่องดูสบายจังค่ะ
เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เห็นชัดเลย
เห็น
เห็นด้วยเหรอ
นี่ นอนไปเถอะ พรุ่งนี้จะไปเอ่อเปิดหมวกหาทุนให้กับบ้านฉุกเฉินขอกำลังใจหน่อยครับว้าวดีมากเลยอ่ะไปทำช่วยกัน ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ พรุ่งนี้ไปที่ไหนกันเอ่ย พรุ่งนี้ไปเปิดหมวกที่ไหนครับ พรุ่งนี้ไปเปิดหมวกที่ไหนหรอ พรุ่งนี้ไปเปิดหมวกที่ไหนหรอ เดี๋ยวนะพรุ่งนี้ไปเปิดหมวกที่ไหนหรอ โอ้บริจาคหนังสือดีมากเลยครับขอบคุณมากๆเลย เชียร์ตอนนี้มีโปรเจกต์รับบริจาค ใช้โรงพยาบาลแถวชายแดนทำบุญวันเกิดให้เฮียนะครับ จากเพื่อนสิบสามและ พี เอฟ ซี ว้าว ขอบคุณครับ นี่ก็ใกล้วันเกิดแล้วสินะ ใกล้จะวันเกิดครบอายุ ยี่สิบสองละ
หายไปเยอะนะพี่
หายไปเยอะเลย วันนี้วันศุกร์คนต้องเยอะมากๆเนาะ
เยอะครับ
ที่ร้านอะไรเงี้ย เตรียมตัวเลยนะครับสุพรรณ สุพรรณบุรีสุพรรณบุรีมีอะไรอร่อย
สาลี่
สาลี่นะ เอาของข้าวหน่อย เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่สุพรรณเลยเนาะ จะได้แบบ กินของขึ้นชื่อ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนกันนะครับ บาย ขอตัวก่อนจุ๊บจุ๊บ บายบาย พักผ่อนกันนะ